สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้วันนี้เราพามารีวิวร้านณิธานนะคะ
อืมร้านณิธานนี่อยู่บางแสนนะ
ค่ะ แต่ว่านิทานตัวนี้เป็นนอนเนนนะ
อ่าทอทัทอทง
นอนเนนสระอิ นอนเนนสระอิทอทงสระอานอนหนู
อ่า
เออนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกันค่ะ
ใช่ โอเค
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ จะมีพวกกาแฟพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถดมกาแฟได้นะคะ จะมีให้ดมนะคะ มีชื่อนะ แล้วก็มีรายละเอียดที่มานะคะ นี่พี่บอสลองไหม
มีกาแฟหลากหลาย
ลองดูสิ
ลองยังไง ดมกลิ่นใช่ไหม
ดมอืม อ่าเดี๋ยวให้พี่บอสลองนะคะ
กลิ่นหอมดิ
อ่านะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองได้นะคะ มีเยอะมาก นี่ แป๊บมันเราไม่รู้เรื่องกาแฟรู้แต่ว่าอันนี้เอธิโอเปีย <laughs> โอเคนะคะ ร้านน่ารักมากนะ นี่ อ่าโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวที่นี่ แล้วก็ที่นี่มี craft beer ด้วยนะ แล้วก็มีอาหารนะคะ มีขนมนะคะ ไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือบรรยากาศร้านนะ มีสองชั้นนะคะ ไปนั่งข้างบนได้นะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อนนะ
เราต้องนั่งตัวนี้
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อาหารมาบ้างแล้วนะคะ ไปบ้างแล้วด้วยนะคะ อันนี้เป็นพิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิลบวกชอมปิญองนะคะ อันนี้เป็น สเต็กแซลมอนนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ มะม่วงเหรอ
น่าจะใช่
ของโปรดไอด้านะคะเป็นสมาชิกไอด้านะคะ น้องเอมนะคะ เอล น้องเอลนะคะ อ่า เอ้ย เอ้ยนะคะปัทมา ปัทมานะคะ อ่า แล้วก็อันนี้นะคะ สองแม่ลูกนะคะ โอเคค่ะ โต๊ะไม่พอต้องแยกโต๊ะนะคะ
ลง YouTube เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ช่อง Bozzy Bozza ค่ะ
โอเคเดี๋ยว
อันนี้คืออะไรคะ present หน่อยค่ะน้องเอ๋ย เราต้องหัดเป็นนักรีวิวเวอร์เร็วลูก
ไม่เป็นไร
สปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิลอ่ะ ชิมค่ะ
อ่าเป็นไงบ้าง
คำใหญ่มากแสดงว่าอร่อยสุด
อร่อยไหม
<laughs> เป็นไงคะ ไหนหันมาเป็นไงคะรสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะโอเคค่ะรสชาติกลมกล่อมไหมคะ
ไม่
เอ้า
หรือถ้าแพ็คเอินเฉย
เอลกินอะไรคะเอลกินอะไรคะ
สปาเกตตี้คาโบนาร่าผัดขี้เมาค่ะ
ไม่ใช่
ตา
น้องเอลกินอะไรคะ
คืออะไร
ข้าวกุ้งไข่ข้นกุ้ง
จำไม่ได้แล้ว
อ่าอยากกินหมดแล้วอ่ะแสดงว่าอร่อยสุด
อร่อยเกิน
โอเค เป็นบรรยากาศร้านนะคะ โอเคค่ะก็อาหารอร่อยใช้ได้นะคะตามมาตรฐาน นะโอเคเรากินข้าวกันก่อนนะคะ
กูมิ้งไง
ๆครับ
โอเคตอนนี้เราก็มาลอง craft beer นะคะที่นี่เขาจะให้ลอง ได้เยอะมากนะคะแล้วแต่เราจะชอบเลย
ไหนมันยังไงกัน
เราต้องซื้อบัตรก่อนนะคะต้องซื้อยังไงคะ โอเคงั้นซื้อห้าร้อยก่อนแล้วกันเนาะ top up ได้ใช่ไหมคะ อ่าห้าร้อยหนึ่งค่ะ ได้
จะมีในบัตรสี่ร้อย
ได้ค่ะ ใช้ได้สี่ร้อย อ่า ค่ะ อ่าโอเคนะคะอ่ะ ได้ค่ะอาจจะได้บัตรแบบนี้มานะคะพี่บอสถือค่ะโชว์ค่ะ อ่า
เดี๋ยวครับ
เชิญค่ะอ่าพี่บอสจัดการเลยค่ะ ใบเดียวค่ะ อ่าคุณเมย์ถือถือแบบให้ก่อนค่ะอ่ามีแนะนำไหมคะมีอะไรบ้างคะ
น้องให้น้องแนะน
โอเคค่ะ อ่ามีสตรอเบอรี่เบียร์นะคะมีเยอะแยะเลยอ่ะ
สวัสดีครับลูกค้าชอบรสชาติประมาณไหนครับ
อืม
กินได้หมด
ลองเป็นชอบหวานไหมครับ
หวานน้อยหน่อยแล้วกันฮะ
มีอะไรบ้างอันนี้สตรอเบอรี่อันนี้อะไรคะ
ลองเป็นเบอร์สี่
เบอร์สี่ใช่ไหมฮะ
อันนี้คือ
เป็นไวท์เส้นครับผม
อ๋อเบอร์สี่เยอรมันเนาะ อ๋ออันนี้ก็คือหวานจากหวาน
เดี๋ยวให้ลองชิมดูก่อนใช่ไหม
ตัวแรกจะหวานครับตัวที่สองจะไม่หวานเลยครับ
มา ตัวแรกจะหวานตัวสองจะไม่หวานเลย
จะเปรี้ยว เลยแค่นิดนึง
สามจะเปรี้ยว
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะเย็นจะเย็นจะเย็น ลองชิมดูก่อนนะคะตัวนี้จะไม่หวานใช่ไหม
ใช่ครับเอียงแก้วนิดนึงนะครับ
หรือหวานนิดนึง
แต่เข้าหาตัวได้ครับหวานนิดนึงครับ
เอานิดเดียวก่อน พอ อ่า
แต่มันผมเลยอันนี้ผม
เป็นไงคะชอบไหม ชอบอ่าชอบใช่ไหม ก็มีอะไรเนี่ยอ่าไหนดูคนนี้สิ ทำเป็นปะคะใส่การ์ดก่อนค่ะ
ใส่การ์ด
วางเลยจ้ะวางของขวางจ้ะอ่า ชิมก่อนไหมคะ เอาเอาเอาชิมไหมชิมชิมไหมชิมก่อน เอาแป๊บหนึ่งนะ ชอบ
รสชาติยังไง
อ่าไหนให้เฮ
รสชาติยังไง
ให้พี่บอส
พี่เอชอบตัวนี้หรือว่า
ไหน
มันจะออก dark dark ช็อกโกแลตช็อกโกแลตใช่ ไม่ขมเกินแค่หกความขมตัดให้
พี่บอสชอบไหมคะ
เป็นแบบ
อืม
สเตาอ่าใช่ไหม
ชอบอันไหนมากกว่า
อร่อยแล้ว
อันนี้อร่อยอร่อย
กันอันนี้กับโน้ตชอบไหนมากกว่ากัน
อะไรก็อร่อย
อ้าวอ้าวอ้าว เอานี่ออกก่อนนะคะเสร็จแล้วก็บัตรออกค่ะอ่ะ
อ่า
เอาไงต่อ
ไปเอาตัวนั้น
ไหนครูเมย์ขอชิมสตรอเบอรี่หน่อย
อ่ะ
นะ อันนี้คือหวานสุดใช่ไหม อันนี้คือหวานสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเหมือนโรเต้ครับผม
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวลองอันนี้นะคะ
โอเครสชาติสามารถกินแก้ว
เปลี่ยนแก้วแล้วก็ดึงดึงเข้า
อ่ะคลีนแก้วให้หน่อยค่ะ
แก้ว เดี๋ยวเองครับแก้วลงแล้วกดลงได้เลย
ลองไหมลองไหมเขาบอกเหมือนโรเซ่ ฮะ เออทำไมผมมันเข้าไปอยู่ อ่ะพี่บอสกดให้หน่อยค่ะกดให้คุณเมย์หน่อยค่ะ พอค่ะ อ่า โอเคค่ะอ่ะถ่ายให้หน่อยค่ะเดี๋ยวจะลองนะคะ
ไม่ได้ขอ
หวานหวานเปรี้ยวๆหวาน
ชอบไหม
อืมไม่ชอบ
ไม่ชอบ
กลับไปกินไวน์ที่บ้านดีกว่า
โอเค
อ่ะโอเค อ่าพี่บอสคลีนแก้วเป็นไหมคะ
เดี๋ยวล้างก่อน
อ่า โอเคนะคะอ่ะเราเอาการ์ดออกแล้วก็พี่บอสจะกินอะไรเหลือสามร้อย ห้าสิบเก้าพี่บอสจะกินเป็นตัวที่น้องเขาแนะนำหรือพี่บอสจะกินเป็น black beer
แบล็คเบียร์แล้วกัน
ใจเย็นใจเย็น
อืม ก็จบดูเปรี้ยวหวาน
มันมันเปรี้ยวเปรี้ยวแต่ถ้าชอบก็ลอง ใช่ไหมอ่าโอเค
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราจะเราจะกินอันนี้นะคะ โอเคเอาไปกินที่โต๊ะนะครึ่งแก้วไหมหรือเต็มแก้ว
อืม
แล้วแต่พี่บอสเลย ไม่ลองอันอื่นแล้วเนาะ
อืม
โอเคเอานี้เลยเนาะ ก็สามารถถือไปกินที่โต๊ะได้เลยนะคะ
Yeah, me too.
โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวเราเอาไปกินที่โต๊ะโอเคไปค่ะ
ฟองเยอะเชียว
ได้ยังคะ เปรี้ยวๆใช่ไหม
อันนี้ที่นี้ใช่
ไม่หวาน มันไม่หวานอ่ะเปรี้ยวอ่ะพี่ว่าจะหวานกว่านี้หน่อย อ่ะพี่บอสได้แล้วค่ะไปกินที่โต๊ะก็รอฟองมัน
ตัวนู้นใช่ไหมพี่
drop ก่อน
อืม
มันเป็นยังไงมันเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตหรอ
กินดอกช็อกโกแลต
ใช่เลย
อ่ะได้ของ
แล้วมันก็จะไม่หวานเกิน
สาว
อืม
ไม่หวานเกิน
พี่ชอบอันนี้ใช่ไหม
อืม
อ่า
ดูดูจาก character ที่เขากินก็เข้ม น่าจะชอบแบบนี้
อ่า อ่า โอเคอ้าวไปค่ะเชิญกลับโต๊ะค่ะ
เดี๋ยวเราพอแล้วแค่นี้
เรา
เดี๋ยวกลับมาเจอ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเจอกัน
ยัง
ยัง
เหลือครึ่งหนึ่งมั้งอ้าวไป ไอ้ค่อยกินเดี๋ยวกลับมาใหม่
อืม
แล้วก็เราอาสาสามารถเอาไปกินที่โต๊ะได้เลยนะคะนี่คนเยอะมากนี่ อ่าไปค่ะ แล้วก็เราก็สามารถเดินมากดใหม่เปลี่ยนได้นะเราก็เปลี่ยนรสชาติเบียร์ได้นะคะ ชิมได้ มีรสสตรอเบอรี่ด้วยนะ เบียร์รสสตรอเบอรี่ ลองแล้วจ้า มันให้ซื้อบัตรอย่างนี้แล้วก็เราจะกินอะไรก็วาง มีหกเจ็ดอย่างแล้วก็เอาแก้วไปกิน ชิมอ่ะชิมได้หมดเลยแล้วก็ล้างแล้วก็อยากกดอะไรมากินก็กด ไปกี่รอบก็ได้ จนกว่าบัตรจะหมด คิวยาวเลยตอนแรกไม่มีเลย อ่าโอเคค่ะ โอเคถ่ายรูปให้นะคะ
มันจะมีรสช็อกโกแลตหน่อย หอมหอม
อ่า
แล้วก็มีรสขมขม
โอเคค่ะถ่ายรูปนะคะ
โอเค
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเรากินกันที่นี่นะคะแล้วเดี๋ยวดูว่าเราอาจจะส่งสั่งขนมขนมอะไรนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูเอ่อเคาน์เตอร์ขนมนะคะ Dessert bar นะคะก็ อ่ะสามารถสั่งในตรงนี้ได้นะคะ ดูซิมีอะไรบ้างคะ Black Forest Cake นะคะ Coconut Cake เค้กมะพร้าวนะอันนี้เค้กมันหวานญี่ปุ่นซอสมะพร้าวเฮ้ยน่าลองมากเลยอ่ะ นะคะอันนี้เครปชาไทยนะคะ อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะเครปเครปมันหวานญี่ปุ่นซอสมะพร้าวอ่ะ อ๋อ น้องไอสั่งไปแล้วนะคะบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ
บานอฟฟี่ก็น่า
Royal โอ้โอ้ใช่น่ากิน อันนี้อะไรเนี่ย mango อ๋อพาย
อ๋ออันนี้ที่น่ากิน
มะม่วง เครปชาไทยเหรอคะ อันนี้ carrot cake ผ่านค่ะ บราวนี่ชีสนะ เป็นชีสเค้ก
มันหนูจะกินอะไรกัน
เค้กฟักทอง เค้กส้ม
โอ๊ะ
นิวยอร์กชีสเค
บอ้กว่าคอฟเฟอร์อร่อย
ก แล้วก็มีข้างล่างมี Nutella croffle นะคะ กรีกโยเกิร์ตครอฟเฟิลไหม ช็อกโกแลตฝรั่งเศสครอฟเฟิลแล้วก็ คาราเมล ข้างในมีคาราเมลด้วยนะ สีเขียวๆวะลูก salted caramel macadamia สนใจไหม
โอ้ดูกับว่าหวานแบบแท้ ชอบ
<laughs>
ชอบและคาราเมล เออเดี๋ยวไปถามมัมเดี๋ยวไปถามมัมอยู่ก่อน
ใครคะ อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอ คุณไอด้าก่อนว่าคุณไอด้าจะสั่งอะไรนะคะ อ่าไปค่ะ โอเค ตอนนี้เค้กมาแล้วนะคะบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ แล้วก็อันนี้นิวยอร์กชีสเค้กนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตสอดไส้สตรอเบอรี่นะคะ เป็นไงคะ โอ้โห ชอบใช่ไหม หวานอร่อยใช่ไหมอ่า
จะไปเจอให้ครับ
อ่า สั่งเค้กให้หลานเธอละ
ไม่ตีมา
จะแบบไหน
ตี้มัน
คุตี้อ่ะ
มันไม่มีภาษาอังกฤษเขาไม่รู้เรื่องแล้วไม่มีใครมาอธิบายเขาก็เลยมาถามก็เลยอธิบายเป็นสอนตาม
อ๋ออ๋อ <laughs>
อุ้ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เออเต้นเต้นเต้นนี่เต้นใหญ่เลย
กินช็อกโกแลตแล้วพอใจเต้นใหญ่
น้องเอ๋ย หยุดเดี๋ยวนี้แล้วกินเค้กค่ะ
หนูหยุดไม่ได้หนูเล่นเอาอยู่มาแล้วตีลงตีป้อม
หยุด
อ่ะ
ปุ๊บออกไปได้แล้ว
พี่บอส
หนูหยุดตีป้อมไม่ได้
อันนี้ช้อนคุณเมย์ไม่ได้กิน พี่บอสชิมให้หน่อยค่ะ
แข็งเปล่า ถือว่าธรรมดา
กินด้วยเหรอ
เออ
เรื่องเฮียก็เข้าไปบวช
กินในนี้ว่า
คำหนึ่งครับ
แล้วเฮียเรื่องโคตรจะชิมทุกทุกอันแต่มันมีอันที่เป็นสตรอเบอรี่แบบ
เออ
โอเคเลยเลย สตรอเบอรี่กินได้
สตรอเบอรี่กินง่าย
อร่อยอร่อยมันคือเติมเงินด้วยแล้วเราก็แบบกดเท่าไหร่
พี่บอส
กินเท่าไหร่ก็ได้มันก็ตัดตามเงินเท่านั้น
ก็ได้ตามที่เรากด ชิมดูได้ ชิมยังไงให้เหลือแปดสิบบาท
กินเลยแล้วจะถามว่า
กลัวเลยกินเยอะ
เป็นไงคะ
อันนี้ไม่เรียกกินเรียกดื่มทั้งแก้ว
โอเคค่ะ อ่ะลองไหมคะให้ได้
ไปแล้วนะบอกกี้ ตอนนี้จะไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่
มีไหมคะ
ไปได้แล้วแล้วบอกกี้
ไม่ค่อยรู้รส
อันนี้เขาอยากกินคนนั้นเขาอยากกินแต่เขาเห็นช็อกโกแลตแล้วเขาก็เบรกไปแล้ว
ยูเห็นเบอร์รี่แล้วก็ร้องไห้
ไม่ได้เรียกนายไปด้วย
ครีมนี่อร่อยมาก
อ่าครีมอร่อยใช่ไหมคะ อ่า ก็ของหวานก็ผ่านนะคะ ของคาวก็ผ่าน เบียร์ผ่านไหมคะ โชว์หน่อยค่ะ ได้อะไรมาคะ
ตัวนี้ได้เป็น Dry Hard
ได้ฮะ
ที่ที่คอนเซ็ปต์เขาจะเป็นเป็นอ่าสไตล์ Weizen แล้วก็มีความเป็น fruity มีมอลต์ตัวนี้จะหอมทานง่าย
หอมกินง่ายอ่าเมาไวกินง่ายนะคะ โอเคค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็กดเบียร์ไปสองแก้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาบัตรไปคืนค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องใช้ให้หมดก็ได้นะ ใช้เท่าที่ใช้นะคะ มันมีมัดจำอยู่หนึ่งร้อยด้วยนะ แต่ว่าคนนี้ใช้หมดนะคะ ไม่เหลือสักบาทค่ะ นี่พันหนึ่งเหรอ
อร่อย
ทำไมคนละสีอ่ะ
เออเดี๋ยวที่พันหนึ่งก็
ไม่ผมมีห้าร้อยพี่โอนไปแค่
มันแล้วแต่มั้งว่าใส่ใส่ไปเท่าไหร่
อันนี้คืนค่ะ
ของลูกค้าเหลือในบัตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะแล้วก็
ยังเหลือด้วย ไม่น่าเชื่อ
ยายดู
สองแก้วแล้วก็ชิมนิดหน่อย
ลูกค้าสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรวม
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า ใบนี้หมดนะคะ
กินจนหมดเลย กินจนหมดเลย
หลับหน้าตาเฉยด้วยค่ะ อ่าไปค่ะ อ่ะก็จะได้เงินคืนแบบนี้นะคะ ก็สนุกดีนะ ลองมาชิมดูนะคะ มันก็มีเนี่ยค่ะ หลากหลายรสชาตินะคะ แล้วก็เขามีค็อกเทลด้วยนะ ลูกค้าสามารถสั่งค็อกเทลได้นะคะ อ่า มีเครื่องดื่มนี่นะคะได้นะคะโอเคก็เป็นไงพี่บอสร้านนี้ชอบไหมคะ
เหลือเท่าไหร่อะบัตรเมื่อกี้
อาหารเป็นไงคะ ร้อยเจ็ดสิบบาท
ใช้ได้เลย
อาหารอร่อยเนาะ
อืม
แล้วก็เค้กเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยเนียนนุ่ม
อืมจะอร่อยหมด
ครีมเคลิมอะไรเขาแบบโอเคมาก
เนียนมาก
เบียร์เป็นไงคะ
โอ้โห
เบียร์โหคือ
ใจใจ
อันนี้ถูกใจมากนี่ชื่อเบียร์อะไรคะ
มันเป็นเบียร์คราฟอะไรนะ
Dark
ดักเสา
dark อะไร นะ
Dark Dark Stout Dark Stout Stout เอาไว้เบียร์ดำเนี่ยที่เราไปกินที่เชียงใหม่
เสา เสาเป็นเบียร์ดัก
อืม
เติมอยู่นั่นแหละเติมอยู่นั่น เออเบียร์ดำนะคะ ค่ะ อย่าเพิ่งเมานะคะ ปิดคลิปก่อนค่ะ
อ๋อโอเค ปิดที่บอก
อืม
โอเคงั้น คลิปหน้าเราเจอกัน
เราจะไปรีวิวที่ไหน
มันจะไปที่ไหน
โอเคค่ะ
เออ
บ๊ายบายค่ะ